บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คำที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง แปดร้อย ศัตรา ศาสนสถาน ศิลปวัฒนธรรม ศิลปิน เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐี เศร้า เศร้าสร้อย เศษ โศกสันต์ โศกเศร้า โศกา สกล สงกา สงคราม สงบ สงสัย สงสาร สดใส สดับ